สบายดีพี่น้องเห็นมาบ้านเจ้พอลล่าแล้วพี่น้อง นี่มาฮอดบ้านเจ้พอลล่าแล้ว เรามา เจ้พอลล่าแล้วพี่น้องว้าว
พี่น้อง
คนได้สลอย
สบาย
สลอยอีกแล้ว
แต่ละมื้อนะมีแต่คนมาเฝ้ากรรมเนาะดีแต่ผมมีคนมาเล่นไฟเฝ้ากรรม
สาวร้อย
แล้วก็เบ้าเอื้อนะพี่น้องกับเบ้าซี
เบาซีมะพร้าว
มาผับหมอกกับ
หมอกกับเจพล่าค่ำหมอกกับ
ขับหมอกกับ
กรรม มื้ออื่นก็ครบแล้ว
อยู่ ไพ่
มื้ออื่นก็ครบแล้ว
มื้อนี้พ่อกันบ่แม่นแล้วเฮ้ยมื้อฮื้อบ่
มื้อนี้วันที่7
เจ้าสิเมื่อตอนไหนมื้ออื่นนะ
มื้อตอนเช้า
ฮะ
มาแต่เช้า
อืม
เช้าอีกแล้วเจ้าคือแบบบ่เมื่อพักผ่อนแค้นแล้วก็ไปเลยเจ้ามักเมื่อแต่ตอนค่ำ
อ้าว มาแต่เช้าเลย ไปมื้ออื่นจะอำลาสิลงมาหรือบ่มื้ออื่น
เงียบแล้วบ้านที่เจ้าเขาเฮ็ดหยัง ฮะ เอาเราสินอนพุ่นบ่มื้อนี้
เราเซ็งมื้อนี้เราอะ
มันได้มันแล้วแฮง
เราสิ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วละฐานรอเราไปกับหลับไปกับขี่ซื่อๆมันมาลงตอนแรกมื้ออื่น
สิได้ลงมาอยู่ซั่น ลงตอนแรกมื้ออื่นก็บ่ทันคือเก่าเนาะ
ทันงานตอนเช้า
งานตอนเช้าเอ้ามื้ออื่นนี่วันศุกร์ บ้าวันเสาร์ผู้งานเอื้อย
เออ
วันเสาร์แต่เช้าได้
วันเสาร์แต่เช้า
แล้วเราต้องตื่นแต่ตี 5 คุณ
ร้อยเจ้ากับสีย่างบ่
เป็นหยัง
มันอุ่นนะ
มันอุ่นบ่
ผัวพันมีสิมาซ่อมข้างกรรมได้
เออซ่อมซ่อมไว้ซ่อมไว้
คือคักเนาะ
ว่าใส่เสื้อแบบ
นุ่งแบบนี้แล้วมันจังถอดง่าย
ว่ามันถอดง่ายเมื่อวานนี่มันถอดบ่ได้
ใส่เสื้อแบบยานๆแค่
มันเข่งอะมันจัง
เมื่อวานว่าจะได้เอากรรไกรตัดนะมันถอดบ่ได้
ถึงขั้นตัดเสื้อพุ่นนะ
ถอดบ่ได้มันแน่น
มันเจ็บอยู่หรือว่าคันมันหักมันกระชูนได้บ่มันก็ตีได้
มันเขื่อนซื่อ
มันแบบว่ามันกระดูก
มันเคลื่อนซื่อ
มันพลิกเนาะ
มันอีหยังมันพลุยเด้แบบว่ามัน
มันคือ เกิบขึ้นแล้วนี่ค่ะกระดูกค่ะเนาะ
เออ
มันตัวนี้มันหลุดลง
บ่อยากฮู้ว่าอิหยังอันก็ดอนี่บ่เบิ่ง
อันนี้แล้ว
นี่นะนี่
กระดูกอันนี้แล้ว
อันนี้ให้ปลาแดกเขาเจ้าเอิ้น
ๆดูให้ประแดก
กระดูกมีดนี่
ตัวนี้มันหลุดลง
เออนี่ปกติมันมีคือคนนี่เออบ่แม่น
ตัวนี้
โอ
กัน
มันโป่
้ย
มันมีคนเฮา
ปิดแล้วปิดแล้วกล้องนะ
บ่มันมีคืออันนี้แบบว่ามันคนเฮามันมีเบิดในนี่เนาะ
ไอ้มันโป่ขึ้นเลย
ตัวนี้มันหลุดลงนะตัวนี้
เออมันหลุด
หลุดวันนี้
อันนี้น่ะเดี๋ยวจะอิงกระโดดอยู่นะ
อันนี้ก็คือก้าวและกระดูกหายไปไหล
เลยเฮ็ดอันนี้ได้เยอะ
โอ้ยเราคือความหมายแบบหุ่นเราดีนะคือกูนี่แบบว่า
เออ
เป็นคนกระดูกหายไปแดกใหญ่อยู่แล้ว
บ่มีหุ่นบ่ดีมันก็
ให้ประเดะ
มันก็เลยบ่มีเด้
ของเปิ้นจ้อยเด้
มันบ่มีนะมันเลือดเบิดแล้วกูนะมันมีของคนอ้วนอะนะหาคนจ่อยมันจะเห็นเออ
ก็เห็น
เออเฮาก็มีบ่
แต่เธอไม่เคยจ่อย
ข่อยก็งงกับบ่อยากเห็น
เฮาจ้อยละได
เออก็ดีแล้วมันจ่อยได้สำนี่นะแล้วมันก็สิขึ้นอีก
เอ้า ถือว่าสุดยอดตอนนี้แล้ว
มันสิอะไรข้าวน้ำแต่ละมื้อบ่ได้กินนี่
เออมันลดหุ่นบ่
เออ
มันบ่ได้อยากได้เว้าเลย
กระเพาะน้ำได้
เจ้าก็กินข้าวแซ่บอีเจ๊ เจ้าก็กินบำรุงหรอกบำรุงนม
ห่วย สิปาข้าวปลาน้ำแล้วบ่ซะ
นมจุกินซะนี่ก็จ้อย
พวกกูน่ะตายเนี่ยเป็นมาแห้งๆ
ขนาดล่ม
ป่วยยังป่วยยากนี่ที่ได้กลางไว้
เพราะว่านอนยากผมน้ำคันกว่าก นางหมักหย่ำได้มาข้าว
มันมาคามในพวกคนมาเฝ้าดอกขัวยำ
ยังในมะขามเอาเมื่อน่ะก็มาแต่นี่เอาเมื่อแต่นี่บ่
เออ
ว้าว
อย่างหนึ่งคือ
ผูกเป็นกระสอบ
มาคามเป็นกระสอบ
มายืม
กิน
เอา
หน่อยเด้อ
จนแค้นแขว
คันนั้นเอาเมื่ อฝาก
เอามายืมหน่อยเด้อ
ของฝาก
ของฝากเอาเมื่อฝาก
ของฝากบ้านเจ้
เอาเมื่อฝากเอาเมื่อฝาก
เออ
ก็เจ้าเห็นหมักกินแล้วพอได้มากกะหิวได้มา
อัน
เอามาแต่ใส่อันนั้นน่ะ
คาม คนในบ้านเนี่ยเขามาหาแล้วก็หิวมาให้เขาเห็นเขาหมักแกะขาย
เออในบ้านนี่เขามาแกะในมะขามบ่
เขาแกะขายเด้
เขาแก้แบบว่าอันขั้นแก้อันเม็ด
เจ้าแกขาย
เขาขายแต่นวลเป็นราคาเด้
มันออกแล้วเขา เป็นราคา
โลเท่าไหร่
เป็นว่าโลละ4,000
4,000 บาท
4,000 ก
4,000 กีบี
บ4,000 บาท
นึกว่าเลื่อยเออนึกว่าคำว่า
กูข้าพเจ้าก็สิไปหา
ก็ได้
รวยนะ
มาขายคือกัน
มาคาม 10,000 บาทก็สิบไป ก็สิเห็นยูทูบหมดแล้ว
อ่ะ
นี่
500
ขามใส่
นั่งเฝ้าแต่ต้น
500
ถุงยาง
มะขามหมดแล้ว
ถึงมามาขาย
ขนาดแมงแคงโลละ1,200หาอยากจะตายยังป่าแมงแคงเขายังแตกตื่นเนาะ
เออ
เนาะ
แมงแคงน้อยโลละ1,200
โลละ1,200พอ
เดี๋ยว1,200ในแมงแคงน้อย
โลพันซอยมึงได้อันแมงแคนนั่น
แต่ว่าโลหนึ่งมันก็หลาย
เฮาระบ่มักคิว
มีแค่จิกไง
ลายอะไรโลหนึ่ง
โลหนึ่งถุงบักใหญ่
มันบักเบาๆนึง
เขาจะเอาแช่น้ำแล้วเนาะ
อยากรู้ว่างานนี่นะงานอิหยัง
งานศพนะก็ลงเมื่อกี้
ดีแล้วเฮามาบ่ตัดเนาะ เห็นเขาเล่นไพ่อยู่แง้มๆแง้มๆอยู่ บ่มีเฮือนดองบ่นี่
ไปปักซองเมื่ออันเด้พอดีได้แห่นำเขาเจ้า
เอาไปไส
ไปปักซองอันบรรณคำนนนะ
เออ
เฮาก็เคยไปอันวานาดูหั่นเด้
ไปเปิดกำลังเขาเจ้า
เออได้แห่นะเขา
จังหวะเขาลงพอดีดี
กำลังแห่ เลยชิงไป
เขาบ่อยากหลีกได้ซ้ำนึงนะ
เขาเจ้าบริ
อ้องานศพบ่ม่วนโลดคันงานดองยังว่าได้ย่องนะ
ขี่ไป
จนแล้ว
พอดีได้แห่ลงมา
ผ่านมาหนึ่งก็อยากย่อง
งานสดสิเป็นมวน
บึ้มบึ้มอยู่อันบ้านยังก็
บ้านคันธจาร
เออวันคาถจาร
ก็กินก้อนตี
เขาเปิด
ใน
เมื่อกี้เขาเริ่มแล้ว
วง
บุญในวันที่9แล้วเขาเริ่มกินแล้ว
ไผ
พวกนั้นก็ขนตู้ไปแล้ว
ป้าท
บุญบ้านใด
มันก็จะจามที่9 บุญบั้งไฟ
คือยังเต้นยอกๆอยู่หน้าเวทีค่ะ
บ่อันนั้นอันเฮือนดองเขา
งานดอก
เลยอัน เลยโศกอันโศกเขาเอิ้นโศกบ่วะ
ครัวฮักเจ๊ถึง
หักเมื่อวาน
โอ้นั่นแหละ
เอ้า
ไผเป็นหยังบ่
นึกว่าเป็น
รถแมคโคร
นานว่าแล้ว
ว่าแล้ว
บ่สมควรขึ้น
ได้จังกล้าขึ้นเนาะ
อืม
เสียเงินให้เขาต้นน่ะ
น่า
เชียร์เท่าไหร่
จากในข่าวเสียก็ รถครัวเขาเจ้าง่ายเนาะมันบ่มีทานรองอันนี้แบบว่ารถแมคโครมาจากตันความหนักเนาะทั้งรถลากทั้งรถ
โอ้ยอัน
รถน่ะบ่ได้เป็นหยังบ่
แมคโคร
เป็น
มันกำลังชีวิตมันก็หักหนึ่งลงพอดี
เออใครอยู่ บ่ลงนำกัน
อัน
ใต้แต่บักแมคโครบ่
บ่แล้ว
ทั้งแมคโครทั้งรถคนนั่น
เบิร์ด ใต้เบิร์ด
เออว่าอยู่คันว่าใต้นั่นคือโง่แท้รถแมคโครก็ได้
มันได้
หรือว่าสิ
ไอ้คนรถมันก็โง่คือกันแหละจักตันตัวรถทั้งรถแมคโครทั้งรถลากนะ
ก็แม่นอยู่ได้
ผสมควรขึ้น จะเสียเงินให้เขาหลายอยู่ดอก
ห้อยลายแล้วครัว
เดี๋ยวสิอยู่กันอีกจักมื้อนี่นะ
มื้ออื่นก็ครบแล้ว3มื้อบ่แม่นผู้ไทยคันผู้ไทยน่ะ37
หืม21
21มื้อ
อ่า
เอาอีหยังอยู่3มื้อบ่
ผู้ลาวน่ะ3มื้อซุมื้อนะครับบ่อยู่ดนดอก
โอ้เขาขี้คร้านสั่งมัดแขนมื้อใดบัดนี้
มัดแขนแบบจากลูกก็บ่ได้มีลูกแล้ว
เออ
เอ
ลมแห้งหมด
เออ
ลูกแบบ
ลูกรู้
ไม่ได้เสียใจยังเสียใจลูก
ลูกรู้ ยัง3 มื้อแล้วว่าโลกนี่นะ
3 คืน
เอาคือไวแท้
3 คืนนี่ 3 คืนมาแรง
3 คืนมื้อแลง
เออ แล้วมัดแขนมันต้องแล้วสงกรานต์เลยเจ๊เอาสงกรานต์เลย
เศร้าปกติบ่เลยเนาะว่ะ
บ่ได้ หมัดกันสิหมัดให้ผู้เฒ่ามาให้แล้วก็แล้วจุก งานก่อนนะหา
เอาขยะแล้ว
งานปีใหม่นะ50,000ไปแล้วกูบอกนะสู้ระบบมา
ว่าหาหมื่นพอ ว้า
ป่าสุภาพได้กินเมื่ออายุแน่ดอกกันบ่แจ้งยังป่าบ่ได้แล้ว
ว้า คนท่านนี้เด้อซะ บ่รักไล่บ่
มันชินแล้ว
เอากับมือหนึ่งมือเดียวเนาะ
บ้านเขามักม่วน
บ้านเขาจะมักม่วนเลย
ก็แม่นอยู่หั่นเนาะ
บ่ อันนั้นสิไล่เมื่อเป็นเนาะ
แน่มันได้กิน
เขาเจ้าม่วน
อยู่กันสิว่า
บ่คือบ้านเฮา
เออ
และอัน บ่ได้มีแผนการพัฒนาอิหยังบ่ตัวนี้น่ะรถไผจอดในตันทางอะหั่นน่ะบ่ เฮาอยากเลี้ยว จอดในทางขึ้นไอ้นี่นี่
เอารถเข้ามาเฮือนดีบ่
ไปกระจอด ไปกระจอดเขา
เขาจอดตันทางโพดเห็นว่าแล้วก็ได้อยากเลี้ยวเข้ามาก็ล้มแต่รถจักร
ได้เรียกคนนี้บ่
แย่จะลงอยู่
เพราะว่าอันสีบ่เขาก็สโลปแล้ว รถ
เฮ็ดให้แต่ผู้อื่นโอ้
สามเถื่อเลยครับ
ความเจริญมันมาบ้านเจ้าของบ่เฮ็ดกระซ้าง
สาม
เปลี่ยน
แต่
สี่เถื่อ
สี
โซลาร์เซลล์มาตั้งไว้
เออ
มีบ่
เตลออยู่
เนี่ย
เปลี่ยนสีด้วยรถ
เนาะมัน
สีแดงมาถือกันปึ๊บ
มันบ่ถือกันกับสี
สีหยังซะ
ที่ดำบ่
สีหยังก็ได้ที่บ่แม่นอันดำแดง
เราต้องเอาเป็นสีทนได้ เบรกขนาดนั้นเนาะ
มันงาน
ตามหลักโคน
เปลี่ยนใหม่เด้อเนาะเบ
หัว
งัดออก
เปลี่ยนแล้วเลยมันออก
งัดให้มันสื่อเลย
แล้วกลับไปสนามบันโพน
แม่
เบรกได้บ่นี่นะ
ยังบ่ได้ไปบันโพนเลย
บีบไว้ให้มันเป็น
ไป พี่น้องสิได้จากลาเจ้พอร่าและเด้อบาดนี้เด้อ
โอเคนะคะขอบคุณสุขสุขคน
อืม
ก็บ่ได้มาโดดแล้วได้เฮือนนี่นะเนาะเติบนึงแล้วได้ตั้งแต่มาหาหน่อไม้ตั้งแต่มาขุดก่อย
มา บ่แม่นมาขุดก่อย
ล่าสุดคุณกอยบอก
เห็น
แม่นล่าสุดไปขุดก่อย
ใจหลุดเนาะ
ก็โดนเติบแล้วได้
สิฮอดขวบปีแล้วจ้ะ
ยังแล้วเว้ยเดือน10พุ่นติ
บ่
ดำหน้าแรกขุดกอย
นำหน้าแล้วเดือน 10ก็ขุดก่อย
แม่นนะ
เออสิห่อเขา
ขี้ตมในช่วงนั้นเนาะ
เออนั่นแหละ
ยามฝนตกลิ้นเลย
เฮาก็มาช่วงนี้ก็ขี้ตม
เดี๋ยวยามฝนก็นี่สิมันหลักครัวบ่
อ่ะพี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพบกันใหม่
โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
สบายดี
ไปดี
โอ้
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ย ว่ามันมีแต่ขี้โผล่ออกมาไปเจ้เมื่อ
ฝากซ่องน้ำมาจิ
โอเคขอบคุณจ้า